สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่วงมุมวิชาการกับรองศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจร วันนี้เราก็มีเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ ที่จะมาพูดคุยกับท่านอาจารย์สามารถนะฮะ ขอเชิญอาจารย์สามารถครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า นะครับสิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็ขอบคุณท่านธนชัยนะครับที่มา สอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับบ้านเมืองนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยท่านผู้ชมก็ต้องช่วยกันนะครับกดติดตามให้กับช่องของท่านอาจารย์ธนชัยพรหมรัตน์นะครับช่อง ทัศนศิลป์แชนแนลนะครับก็จะมีเรื่องของงานวิชาการเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมและก็เรื่องของบ้านเมืองซึ่งเป็น เรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ สำหรับ ประเด็น บ้านเมืองหรือว่าประเด็นนักศึกษา ที่ออกมาเรียกร้องนะครับผ่านไปถึง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาณขณะนี้ต้องเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่า คำว่า ม็อบ เยาวชนปลดแอกหรือว่าประชาชนปลดแอกนั้นเนี่ยก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับคำว่าแอกก่อนนะครับ ถ้าย้อนไป สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ย คำว่าแอกนี่คือสัญลักษณ์ของ เครื่องมือชนิดหนึ่งที่ใส่ลงบนไอ้ คอของกระบือหรือว่าควายเนี่ยหรือว่าวัวเนี่ยฮะบางภูมิภาคอย่างเช่นภาคเหนือหรือว่าภาคใต้นะส่วนภาคอีสานเนี่ยส่วนมากจะใช้ควายในการ ลากไถหรือว่าคราดนะครับในสมัยนั้นนะครับตั้งแต่เทคโนโลยีเนี่ยยังไม่มีเหมือนในปัจจุบันแอกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ แรงงานหรือการกดขี่นะฉะนั้นการใช้ศัพท์ของคำว่าปลดแอกนี่ก็คือปลดพันธนาการนะครับ คราวนี้ตัดตอนมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับในขณะนั้นเนี่ย ก่อนที่มีการยึดอำนาจนะครับ ก็ ในสมัยรัฐบาลของ คุณนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนรักษาการรัฐบาลขณะนั้นเนี่ยก็มีการ เสนอกรณีของ การนิรโทษกรรมนะที่เราเรียกว่าฉบับสุดซอยนะช่วงนั้นเนี่ยนิสิตนักศึกษาประชาชนเนี่ยก็ออกมาค้าน นะค้านกันเยอะนะราชภัฏนครราชสีมาของเราโดยภาคีคณาจารย์บุคลากรนักศึกษาต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็ออกมาต่อต้านร่วมกันตั้งเวทีในลักษณะของการ แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม ในการออกพรบล้างให้คนผิดโดยเฉพาะคดีทุจริตคอร์รัปชันนะครับ จากนั้นมาเนี่ย ผมจำได้แม่นเลยวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย ก็มีการ เข้าควบคุม เรียกว่าการยึดอำนาจนะครับของคณะคสช.นะที่นำโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ เวลานี่น่าจะประมาณสี่โมงครึ่ง นะครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยการบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาถึงปีนี้เนี่ย ก็เข้าสู่ปีที่หกแล้ว บางทีมุมมองของคนเนี่ย ก็ไปมองในเรื่องของ อ่าสิ่งที่ เป็นลบ นะครับไม่ใช่เป็นบวก นะต้องมองว่าผลงานของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย นะในส่วนดีก็มีเยอะอย่างกรณีของ โควิด สิบเก้า เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหายนะของโรคติดต่อนะครับที่ประชาชนคนทั้งโลกเนี่ย เผชิญวิกฤตนะแต่รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ย นะท่านเอาอยู่นะ โดยความที่ ท่านเป็นคนที่เข้มงวดแล้วก็เอาจริงเอาจังนะครับสามารถควบคุมโรคระบาดร้ายแรงเนี่ยจนองค์การอนามัยโลกเนี่ย นะชื่นชมว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ปลอดภัยจากโรคร้ายเนี่ยอย่างน่าชื่นชม นะครับอันนี้ในด้านบวกแต่ในด้านลบที่ผมว่าคนไทยขี้เบื่อเนี่ยด้วยความที่เชื่อว่า ตั้งแต่ เดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหตุผลในการยึดอำนาจ การปกครองมาจากระบบเลือกตั้งเนี่ยด้วยความที่ มีหลายข้อตั้งแต่ความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะการทุจริตคอร์รัปชัน หรืออื่นๆรวมไปถึงการ คิดล้มล้างสถาบันอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำการยึดอำนาจและก็มีอีกหลายเหตุผลแต่คราวนี้เนี่ย หลังจากผ่านมาหกปีแล้วเนี่ย ประชาชน คนจำนวนหนึ่งเนี่ยก็มองเห็นว่าเอ๊ะสิ่งที่ท่านเนี่ย ใช้เป็นเงื่อนไขในการยึดอำนาจเนี่ยลูบคลำแล้วเนี่ยมรรคผลมันไม่เกิดนะอย่างเช่น ลดความเหลื่อมล้ำเนี่ย นะลดจริงหรือเปล่า นะ ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงม็อบของเยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอกเนี่ยต้องเท้าความนิดนึงว่าลดจริงหรือเปล่า นะอย่างเช่น คนรวยทุกวันนี้เนี่ย นะก็ยังรวยอยู่เหมือนเดิม นะสังคมที่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับความเหลื่อมล้ำ ของสังคมเนี่ยคนจนกับความรวยเนี่ย สามารถสัมผัสได้ทางกระบวนการยุติธรรม ที่เขาเห็นว่ามันย้อนแย้งกับความเป็นจริงอย่างเช่นกรณีที่เกิดขึ้นไวๆเนี่ย ทายาทกระทิงแดงเนี่ย นะเป็นคดีที่โอ้โหร้อนโซเชียลเน็ตเวิร์กเลยนะคดีนี้ นะประชาชนก็เห็นว่า ไอ้ความผิดที่มันผิดแล้วกระบวนการเอาคนทำผิดมาลงโทษเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังนี่คือความเหลื่อมล้ำในข้อแรก อ่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การพนัน นะข่าวเมื่อไม่กี่วันมานี้ มีการยิงกันตายที่บ่อนพระรามสามนะสี่ศพมีนายตำรวจเสียชีวิตด้วย นะอย่างเช่นอย่างนี้ นะแล้วอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่อง ที่ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยเดือนหน้าจะถึงเดือนต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันแห่งประเทศไทยเนี่ย นะ เรื่องของนักการเมืองนะนักการเมืองโคราชเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อนะไปพัวพันกับกรณีสนามฟุตซอล นะเรื่องนี้เนี่ยปปชเนี่ยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยชี้มูลเก้าต่อศูนย์เนี่ยแต่ขบวนการเอาผิดนักการเมืองคนนี้เนี่ยก็ยังเป็นไปอย่าง เชื่องช้าตามความรู้สึกของพี่น้องประชาชน นี่คือเหตุผลต่างๆรวมไปถึงเรื่องของการเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะอย่างกรณียืมนาฬิกาของเพื่อนมาใส่ นี่เหตุผลที่ผมกำลังร้อยเรียงไปว่า กระบวนการถูกกดทับของนิสิตนักศึกษาและก็เยาวชนปลดแอกเนี่ย เกิดจากกระบวนการเหล่านี้นะมีคนมาถามผมว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง ในการจัดม็อบหรือเปล่าครับอาจารย์ผมเรียนพี่น้องประชาชนตามตรงนะครับว่า คนอยู่เบื้องหลังก็มีอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้าเป็นเวทางการเมืองเนี่ย ท่านก็ไปดู พรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาก็ต้องเป็นพรรคที่อยู่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลอยู่แล้ว นะส่วนจะอยู่เบื้องหลังเรื่องท่อน้ำเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยนะผมไม่ทราบแต่ความรู้สึกผมว่าก็ต้องมีนะแต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังแล้วผมอยากสะท้อนให้รัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยขบคิดก็คือสนิมเกิดจากเนื้อในตมครับ ก็คือเรื่องของผลงานของท่านนั่นแหละ นะสิ่งที่ผมกล่าวมา สามสี่ เรื่องเนี่ยเป็นผลงานของท่าน ที่เป็นเบื้องหลังทำให้ยุวชนเยาวชนคนของชาติจำนวนหนึ่งเนี่ย เขาขาดความมั่นใจแล้วเขาใช้ความเป็นประชาธิปไตยที่เขามีสิทธิ์มีเสียงเนี่ยออกมาแสดงตนนะครับคราวนี้ ม็อบมันจุดติดได้อย่างไร ต้องยอมรับกันนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยประชาชนออกมาไล่พลเอกสุจินดาคราประยูรช่วงนั้นเขาเรียกว่าม็อบมือถือ นะเพราะว่ามีการใช้ มือถือแล้วก็เพจลิงก์นะครับเป็นการติดต่อสื่อสารกันสมัยนั้นโอ้ฮิตมากนะสมัยนั้นก็มือถือนี่แพงนะ นะใครมีมือถือนี่โอ้โหโชว์เลยพกพกติดข้างเอวนี่เท่น่าดูเลยขนาดเป็นไอ้เพจลิงก์เนี่ยก็ยัง พกข้างเอวนะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ม็อบทวิตเตอร์หรือว่า Facebook อันนี้ยิ่งเข้าถึงประชาชนกลุ่มใหญ่ได้ง่ายขึ้น นะสื่อหลักในอดีตนั้นเนี่ย การปฏิวัติที่ผ่านมาเนี่ยใครสามารถควบคุมสื่อโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ได้เนี่ยก็แทบชนะแบบเบเบอร์แล้ว นะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย สื่อที่เป็นสื่อของตัวเองเนี่ยอย่างท่านธนชัยพรหมรัตน์เนี่ยก็มีช่อง YouTube นะครับของตัวเองเนี่ย นะกลายเป็นกระแสหลักโดยเฉพาะวิกฤตที่ไม่นิ่งอย่างนี้สื่ออย่างนี้เนี่ยเขาเสพได้ไว Twitter แป๊บเดียวส่งกันได้ นะรวดเร็วมากถ้าถามผมว่าอาจารย์มีความเห็นอย่างไรผมมองว่าเป็น เสรีภาพที่น่าชื่นชม น่าชื่นชมยังไงครับอย่าลืมนะครับว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า การสะท้อนมิติมุมมองสามข้อของเด็กนั้นเนี่ยไม่ได้เสียหายเลยในระบอบประชาธิปไตย อย่างที่ผมเรียนมาแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาถูกกดทับนะ กดทับมาหลายเรื่องที่ประดังประเด็นเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่า เด็กทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น มัธยมอุดมศึกษาเนี่ยเขามีความคิดกว้างไกลนะ สื่อออนไลน์ห้องสมุดออนไลน์อะไรต่างๆพวกนี้เขาสามารถเสพสื่อเนี่ยได้หลากหลาย นะบางคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็กลับไปคิดว่าเด็กถูกปลุกปั่น นะเด็กถูกชักจูง โอเคความคิดเนี่ยความคิดของคนเนี่ยผมผมไม่ได้ตำหนิไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมเชื่อลึกๆว่าเด็กเหล่านี้เนี่ย เขาเพิ่มพูนความรู้ ในสิ่งที่เขาแสวงหาโอเคอาจจะในบางครั้งเนี่ยข้อมูลที่ได้เนี่ย ข้อเท็จจริงเนี่ย อาจจะพลั้งเผลอบ้าง แต่ว่าหลักใหญ่ใจความผมคิดว่าเด็กเหล่านี้มีการพูดคุยกันนะ เพราะผมเห็นเนี่ยหลายม็อบเนี่ยเขาปราศัยบนเวทีเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นนะ ถ้าตัดคำหยาบโลนแล้วก็คำหมิ่นสถาบันออกไปได้เนี่ยผมว่าน่าคิดนะ เพราะว่าสามข้อที่เขาเรียกร้องเนี่ยก็คือหนึ่งหยุดคุกคาม สิทธิเสรีภาพของประชาชนของเยาวชนของนักศึกษาสอง ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ สามให้ยุบสภาในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยสามข้อนี้ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเลย นะครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ารูปแบบกับวิธีการเนี่ย ของการได้มาแห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับนี้เนี่ย นะถ้านักกฎหมายก็บอกว่าต้นไม้พิษย่อมมีผลต่อผลไม้นะฉะนั้นเขาก็มองว่ารัฐธรรมนูญนี้เนี่ยถูกร่างขึ้นโดยคณะปฏิวัติ การจะได้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็ควรจะให้ ประชาชน ที่ เขามีอำนาจมีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการร่าง ผมเชื่อว่า ผู้ใหญ่ต้องหันมาฟัง นะเพราะผมดูแล้วเนี่ยมันเกิดกระบวนการ เคลื่อนไหวที่น่าสนใจ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผม เห็นต่างก็คือ การก้าวล่วงสถาบัน นะครับเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย มีคุณอเนกอนันต์ต่อ ประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่าไป ดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องท่านจะต่อสู้ท่านจะ เสนอมิติ ที่เห็นต่างจากทางรัฐบาล มันจะเป็นความงดงามทางประชาธิปไตยผม อยากให้มหาวิทยาลัยรวมถึงโรงเรียนเนี่ย ควรจัดสถานที่นะครับ ให้นักศึกษาเนี่ยหรือว่านักเรียนเนี่ยได้แสดงออก ได้แสดงออกทางด้านความคิดเห็นนะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหตุและผลสำคัญที่ทำให้ ไอ้มิติทางความเห็นต่างหรือว่าความขัดแย้งเนี่ยจะมีทางออก นะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ย เป็นมิติแห่งความแปลกใหม่คือสตรี สตรีมีบทบาท <laughs> นักเรียนมัธยมนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยสุภาพสตรีนี่ขึ้นเวทีเยอะ นะและสิ่งที่เขาพูด เขาไม่ได้มอง ภาพการเมืองในปัจจุบันอย่างเดียว เขามองในเรื่องของสิทธิที่เขาควรจะได้ นะครับเช่น เขาพูดเรื่องของสิทธิในการไว้ทรงผมการแต่งกายเข้าไปควบคุมจนอาจจะกลายเป็นละเมิด นะ ถ้าท่านธนชัยจำได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะ มหาวิทยาลัยราชภัฏของเราเนี่ย <laughs> มีการตัดผมนักศึกษา ในห้องสอบ นะนักศึกษาของเราก็หวานอมขมกลืนนะถูกตัดผมอะถ้ากลายเป็นทุกวันนี้เป็นเรื่องเลย แล้วบางที มันไปก้าวล้ำ สิทธิส่วนตัวจนเกินไปอะอย่างเช่น สุภาพสตรีนักเรียนหญิงเนี่ยนะเสื้อซับข้างในเนี่ย คุณยังไป ไปชี้ชัดว่าจะเอาอย่างนั้นว่าจะเอาอย่างนี้เนี่ยบางที มันก็กลายเป็นสิ่งที่ไปกระทบขั้นพื้นฐานของเขานะความยาวของกระโปรงกระโปรงอะไรต่างๆพวกนี้นะ ผู้ใหญ่นะเขาก็ต้องการระเบียบ นะแต่ระเบียบเนี่ยเป็นระเบียบที่อาจจะ ออกมาจากความรู้สึกของท่านเพียงบางส่วนหรือว่าเพียงไม่กี่คน แต่อย่าลืมนะว่า บ้านเมืองเนี่ยพัฒนาการเนี่ยมันปรับมันเปลี่ยนเนี่ยไปเรื่อยเนี่ยผมว่า ทางออกที่ดีที่สุดเนี่ย ควรจะรับฟัง รับฟังข้อคิดเห็น นะครับอย่าไปมีธงอย่าไปมี กำแพงกั้นเอาไว้การรับฟังควรจะรับฟังจริงๆนะครับเพราะผมเชื่อว่า คนที่ออกมาเรียกร้องต่างๆเนี่ยเขาก็หวังดีต่อสังคมประเทศชาตินะ นะแต่อย่างที่ผมพูดก็คือว่า เรา จะต้องคิดนะคิดให้เยอะแล้วก็เสนอไปยังกลุ่มน้องๆนักเรียนนักศึกษานะสถาบันที่บางคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มของม็อบพยายามที่จะก้าวล้ำเข้าไปเนี่ยก็คือสถาบัน ครอบครัว นะเห็นบางคนออกมาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักนะไปตำหนิพ่อแม่ผู้ปกครองในลักษณะว่า ไม่ทันกับความเป็นปัจจุบันหรือว่าล้าหลัง นะไม่อยากพูดคำว่าเป็นไดโนเสาร์เนี่ย คุณจะต้องคิดให้เยอะ ในเมื่อคุณเนี่ย ยัง เป็นเยาวชน ยังต้องพึ่งพ่อแม่ เพราะว่าความเป็นพ่อแม่เนี่ยเป็นบุคคลที่ประเสริฐที่สุดแล้ว พ่อแม่รักลูกโดยไม่มีเงื่อนไขนะ สมมุติว่าเนี่ยลูกเรียนจบไปทำงานมีหน้าที่การงานเนี่ยมีบ้านเนี่ย พ่อแม่ไปเนี่ยบอกบ้านของลูกนะ รถก็รถของลูก <laughs> ใช่ไหม แต่ถ้าลูกกลับมาบ้านเนี่ยทั้งที่เป็นบ้านของพ่อแม่เนี่ยลูกบอกว่าเป็นบ้านของลูกนะ รถก็รถของลูก <laughs> เนี่ย พ่อแม่เนี่ยรักลูกแบบไม่มีเงื่อนไขนะ ในขณะที่สังคมจะเลยเถิดเกินไปเนี่ย ต้อง ขอร้อง หนูๆจะไปติติงรัฐบาลซึ่งเป็นบุคคลของสาธารณะเนี่ยท่านก็ทำไปเถอะอะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยแต่ขอเถอะว่า พ่อแม่หรือว่าสถาบันครอบครัวเนี่ยอย่าไปก้าวล้ำเลย ท้ายสุดเนี่ย ผมก็อยากจะฝาก ไปถึง รัฐบาลไปถึงพี่น้องประชาชนคนในชาติว่า ทุกวิกฤตเนี่ยมีทางออก นะครับขอให้เราเนี่ย เต็มที่ก็คือจริงจังแล้วก็จริงใจ ที่จะแก้ไข จริงจังก็คือเนี่ย ผู้บริหารประเทศเนี่ย จะต้องรับฟังแบบไม่มีอคติ นะครับ โอเคบางทีท่านอาจจะเคยอยู่ในระบอบราชการ นะครับเป็น หัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยซึ่งมีอำนาจในการชี้สั่งการเด็ดขาดแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย ท่านบริหารประเทศในฐานะนักการเมืองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เอาความรู้สึก ของตัวเองเนี่ยมาพิพากษาอย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องรับฟัง นะครับ อันดับที่สองเนี่ย ท่านจะต้องแสดงความจริงใจนะครับเมื่อรับฟังแล้วเนี่ย เหตุผลส่วนใหญ่เนี่ย สามารถที่จะมาใช้แก้ไข วิกฤตสถานการณ์ตลอดทั้งจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติเนี่ย ท่านต้องแสดงจุดยืนแล้วก็ดำเนินการแก้ไขโดยไม่ลังเลนะครับอันดับที่สามเนี่ยอย่างที่ผมพูดไว้ว่าสังคมไทยเบื่อหรือเบื่อง่ายนะบางทีรักเนี่ยก็รักจนหมดหัวใจอะ แต่พอเนี่ยมันเบื่อแล้วมันก็เบื่อไวอะ ไม่อยากใช้คำว่ารักง่ายหน่ายเร็วเลยนะแต่ว่า มองให้เห็นถึงสัจธรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ท่านจะเป็นคนเด่นคนดีคนดังขนาดไหนเมื่อถึงเวลาเนี่ย ความรู้ความสามารถประสบการณ์ผลงานที่ท่านทำไว้นะจะเป็นสิ่งที่ตราตรึงจารึกอยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชนอยู่แล้ว ที่ผมพูดก็คือว่า รู้จักพอ